สวัสดีครับกับผมนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ขอนำท่านเข้าสู่จังหวัดจันทบุรี เมื่อท่านมาถึงเมืองจันทบุรีแล้วอันดับแรกผมอยากจะกราบเรียนเชิญไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีให้ความเคารพสักการะ วัดแรกคือวัดจีนครับที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานคือวัดมังกรบุปผาราม เรียนเชิญท่านไปชมที่วัดเลยครับ
และนี่แหละครับคือพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยเชื้อสายจีนของจังหวัดจันทบุรีครับซึ่งมีการล่ำลือกันว่าที่วัดมังกรบุปผารามแห่งนี้ครับเปรียบเสมือนร่างกายของมังกรที่ในเมืองไทยเนี่ยมีเพียงแค่3วัดเท่านั้นครับคือส่วนหัวครับอยู่ที่วัดมังกรกมลวาสครับอยู่ที่ถนนเจริญกรุงกรุงเทพมหานครส่วนท้องมังกรครับอยู่ที่วัดจีนประชาสโมสรจังหวัดฉะเชิงเทราครับแล้วก็หางมังกรครับอยู่ที่วัดมังกรบุปผารามที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้แหละครับ
เหมือนกับเรามีความเชื่อนะครับว่า ตรงนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นหางของมังกรมีถ้ามาทำแล้วก็ชีวิตบั้นปลายจะมีความสุข
ก็รู้สึกว่าสวยดีประทับใจมาก
ทำไมพี่รู้ว่ามันที่นี่มันคือหางมังกรนะครับ
มีคนเขาบอกมาค่ะ
แต่ทีมงานเนี่ยมาตั้งนานไม่ยักจะเห็นมังกรสักตัวครับได้ยินแต่เสียงร่ำลืออย่างที่เขาว่ากันครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยรบกวนเจ้าว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมล่ะครับ
บุพราจารย์ที่สร้างวัดเล่งโนยี่ปรารภเอาไว้ว่าศิษย์รุ่นหลังถ้าจะสร้างวัดก็ขออยากได้ชื่อของจองกันสามวัด ก็คือเล็งโนยี่เล็งฮกยี่เล็งหัวยี่ ก็คือสามวัด เล็งโนยี่ก็วัดกมลวาสก็อยู่ถนนเจริญกรุงกรุงเทพ แล้วก็ที่ เล็งฮกยี่ก็อยู่ฉะเชิงเทรา ก็ปัจจุบันชื่อเป็นวัดจีนประชาสโมสร เป็นชื่อว่าเป็นวัดที่เป็นพระราชทานนาม ของรัชกาลที่5ก็ที่สุดท้ายก็ถือที่วัดจันทบุรีก็มังกรบุพารามภาษาจีนก็เรียกว่าเล็งหัวยี
ก็ถือได้ว่ามีประวัติโยงใยกันเป็นลูกโซ่กันเลยครับแต่ถึงจะเป็นหางมังกรครับแต่ถ้าหากใครผ่านมาน้ำตกพลิ้วก็จะเห็นซุ้มประตูของวัดมังกรบุปผารามเด่นตระหง่านใหญ่โตอย่างชัดเจนครับซึ่งใครจะมาสักการะเนี่ยก็จะต้องมีสเต็ปการไหว้ถึง17จุดครับ <laughs> ว่าแล้ววันนี้ครับรองผู้ว่าก็จะพาแฟนๆรายการมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันครับ
ครับ ซึ่งการที่มาสักการะพระสักยมุนีพุทธเจ้าของวัดมังกรบุปผาราม ทางวัดก็จะมีคำแนะนำเป็นโบรชัวร์แจกนะครับในสถานที่ที่จะ สักการะทั้งหมด 17 จุด เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ 1 ครับ ครับสำหรับการมาไหว้พระ ศากยมุนีพุทธเจ้าก็เหมือนเราไหว้กับวัดพุทธไทยตามปกติครับคือใช้ธูป3ดอกครับ ตรงนี้เป็นจุดที่2เป็นจุดที่กราบไหว้ฟ้าดิน เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ จุดที่3เรามาสักการะพระธรรมบาลนะก็คือเทวดา24พระองค์เพื่อความเป็นสิริมงคล จุดที่4เรามา สักการะพระเวทโพธิสัตว์ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญนะ ในทั้งหมด17จุด
แม่ผมว่าเนี่ยถ้าจะให้ไหว้ครบทั้ง 17 จุด เวลาคงจะไม่พออย่างแน่นอนครับ <laughs> เอาเป็นว่าที่วัดมังกรบุปผารามครับก็เปิดให้คนเลื่อมใสมาไหว้กันได้ทุกวันครับ ยิ่งไหว้ครบ 17 จุดเนี่ยก็จะได้เสริมบุญเสริมบารมีกันเพิ่มกันอีกด้วยล่ะครับ แต่มาไหว้พระกันที่จังหวัดจันทบุรีกันทั้งทีครับก็ต้องไหว้กันให้ครบๆกันทั้งวัดจีนและก็วัดไทยกันเลยใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ว่าครับ
วัดต่อไปที่อยากจะกราบเรียนเชิญท่านไปเยี่ยมชมคือวัดไทยครับ คือวัดเขาสุกิมนะครับ ซึ่ง มีพระพุทธรูปอยู่บนยอดเขา แล้วมีความสวยงามอย่างไร จะขอนำเรียนเชิญท่านไปรับชมได้เลยครับ
วัดเขาสุกิมครับก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีครับโดยเฉพาะพระอาจารย์สมชายทิตวิระโยครับหรือว่าหลวงพ่อสมชาย ซึ่งขนาดท่านได้มรณภาพไปร่วมๆ10 ปีแล้วครับแต่ด้วยแรงศรัทธาของหลวงพ่อสมชายทำให้พุทธศาสนิกชนครับหลั่งไหลมาทำบุญที่วัดนี้กันไม่ขาดสายเลยล่ะครับ
ท่านพระอาจารย์ทิวา นิมนต์หลวงปู่มา ประชาชนรู้สึกศรัทธามาทั่วสารทิศเริ่มปี 2507 มาถึงปีนี้ก็ 50 ปีแล้วเริ่มจากปี 07 จนถึงปัจจุบัน มีกุฏิ100 กว่าหลัง
วัดเขาสุกิมครับก็จะตั้งอยู่บนยอดเขาสุกิมนี่แหละครับ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะครับเพราะว่าที่วัดเขาสุกิมเนี่ยเขามีบริการรถรางฟรีๆกันด้วยล่ะครับ
พอเวลาเข้ามาบริเวณวัดแล้วเนี่ยนะครับจากปากทางก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายมาตลอดทางพอมาถึงจะมีบริการรถรางให้เรา ขึ้นเป็นรถสลิงนะให้เราขึ้นฟรีนะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
<laughs> พอเข้ามาด้านในครับก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ตอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับเสด็จมาเททองพระประธานประจำพระอุโบสถหลังนี้ครับซึ่งทางวัดเนี่ยก็นำมาติดไว้ให้ได้ชมกันอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ครับขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆของธรรมชาติรอบๆได้สุดลูกหูลูกตาเลยละครับและที่สำคัญครับด้านในก็ยังมีสถานที่ทำบุญกันอีกหลายจุดเลยละครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยตามรองผู้ว่าราชการจังหวัดไปต่อเลยดีกว่าครับ
ครับมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามา กราบ ร่างสังขารของหลวงปู่นะครับท่านมรณภาพได้9 ปีแล้วนะเดี๋ยวเรามากราบเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ครับเมื่อเรามาถึงชั้น2ของอาคารนะครับ เราก็จะขึ้นมาพบกับ พระบรมสารีริกธาตุ อยู่ด้านนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียนี้จากศรีลังกาซึ่งหลวงปู่สมชายได้รับมอบมา
แต่ที่ขาดไม่ได้ครับถ้าหากใครมาทำบุญที่วัดเขาสุกิมก็จะต้องมาสัมผัสยนโฉมกับวัตถุโบราณทั้งแจกันจีนสูงท่วมหัวหรือจะเป็นโต๊ะมุกล้ำค่าครับซึ่งหลวงพ่อบอกว่าของเหล่านี้ครับไม่ได้หาซื้อที่ไหนครับแต่เป็นเพราะความศรัทธาในตัวหลวงพ่อสมชายก็เลยมีผู้ใจบุญนำมาถวายกันอยู่เรื่อยๆครับเรียกได้ว่าเนี่ยตอนนี้กลายสภาพเป็นพิพิธภัณฑ์ไปในตัวอีกด้วยนะครับ
ครับภายในห้องนี้ก็จะมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของบุรพาจารย์นะครับสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแจกันนะครับที่เป็นแจกันจีนขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากสำหรับโต๊ะมุกเนี่ยก็เป็นของเก่านะที่ลูกศิษย์ลูกหานำมาถวาย แต่ละชุดนี่ราคาก็เป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วก็มีไม่ใช่เฉพาะชุด2ชุดมีเยอะเต็มทั้งห้องเลยนะครับถ้าใครมาวัดเขาสุกิมแล้วก็อยากจะให้มาเยี่ยมชมมาเห็นสิ่งที่มีมูลค่าซึ่ง ไม่สามารถที่จะประมาณค่าได้
จนตอนนี้ครับของเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับหลวงพ่อก็เลยสร้างเจดีย์บูรพาภาคตะวันออกสูง7ชั้นครับไว้สำหรับเก็บของล้ำค่าเหล่านี้และก็ให้ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ทำบุญซึ่งหลวงพ่อก็เอาบุญมาฝากกันด้วยล่ะครับ
อันนี้แรงบันดาลใจนี่มาจากหลวงปู่ไปประเทศพม่าเลยมาได้เจดีย์บูรพาติตะวริยาประชาสามัคคี เจดีย์ภาคตะวันออกท่านสาธุชนผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมาแวะชมมาพักที่วัดนี้ก็ได้มานอนที่นี่ก็ได้มาทานข้าวที่นี่ก็ได้ ขึ้นฟรีลงฟรีชมฟรี รับประทานฟรี บวชพระบวชชีฟรีหมดเนี่ยคืนให้ประชาชนหมดที่ญาติโยมทำบุญมานั่นนะก็ขอเจริญพรท่านสาธุชน ทุกท่านนะขอเจริญพร
แม่ก็เรียกได้ว่างานนี้ครับได้บุญได้กุศลกันเห็นๆครับใครที่ศรัทธาอยากจะไปร่วมสร้างเจดีย์ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อสมชายก็ติดต่อไปที่วัดเขาสุกิมกันได้เลยนะครับ
เราพาท่านไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์2วัดที่สิ่งเชิดหน้าชูตาของชาวจังหวัดจันทบุรี เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่จะพาท่านไปเยือนเมืองจังหวัดจันทบุรี วันนี้ต้องขอกราบลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ